เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ไอ้ข้อกังขามึงเยอะจังวะ
ตายตลอด
คือคือจะบอกอีกเรื่องหนึ่งว่าถ้าไอปากหลามหรือมีดอ่ะใครที่บ้าบ้าหลุดไปอ่ะมึงไม่ได้ชุบนะกูบอก
ตอนบ่ายมันมีกี่แก๊ง
ไอไอเซต้านะรอ
แบบนี้เลย
สองแก๊งสองแก๊ง
แต่เราน้อย
ได้ได้ได้
เซต้าเราปิดตัวชุบนอกวงเลยอาเธอร์แหละอาเธอร์เซต้าปิดตัวชุบนอกวงไป
ไม่อาเธอร์ดีกว่าเซต้าเบิร์ดดี
พี่พี่เอาเอาเอาปากไปเป็นตัวชุบเลยนะให้มีดเบิร์ดอะง่ายกว่า
อืมนั่นน่ะตามเลยตามตามเลี้ยวเลย
พี่รวมไปน่ะ
เอ็นจี
เขาเข้า
เข้าไปข้างหน้า
ถ้าเพื่อนเปิดก็ต้องตามอ่ะถ้าเพื่อนเปิดก็ต้องตาม
เล่นไว้เล่นตามอ่ะ
ตาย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 
มาแก๊งข่าวมาแก๊งข่าวเปิด
ช่วยเพื่อนหน่อย เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี เอ ช่วยเพื่อนเอช่วยเพื่อนเอ
ไม่ตายไม่ตายแล้ว
ช่วยเพื่อนเอ
ตายตายอีกมาตายอีก
มาเยอะเข้ามา
มา
ตายอีกมาตายอีก
ช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยเพื่อนมาฟัง
ชุบเจมอยู่ชุบเจมอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบเจมอยู่ชุบเจมอยู่
กูเสียเสีย
เอ็มบีไหวเอ็มบี
ช่วยมาช่วยเพื่อนขึ้นมาฟังน้องน้องฟังพี่ช่วยเพื่อนขึ้นมาแล้วไม่ได้ผม
เอ็มบีเราไหวจัดเอ็มบีไหวจัด
ช่วยเพื่อนขึ้นมาช่วยเพื่อนขึ้นมาไหวไหวเองไหวเว้ยน้องไหวเองไหวช่วยเพื่อนขึ้นมา
แก้วตัวจุเพื่อนแก้วตัวจุเพื่อนแก้วตัว
ไหวน้องช่วยเพื่อนขึ้นมาไหวไหวไหวเว้ยไหว
ตาย
ตายตาย
ชุบเยอะๆชุบเยอะ
ช่วยเพื่อนขึ้นมาดิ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 ช่วยเพื่อนขึ้นมาช่วยเพื่อน
เฮ้ยไหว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 เกตไหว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 เพื่อนไหวไหวรีเยอะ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 
เยอะเยอะเพื่อนเยอะ
โอ้ยข่วยเอ้ยตายเหี้ยมึง
เฮ้ยแบ่งเป็นตัวชุบดิแบ่งเป็นตัวชุบ
ปิดตัวชุบอยู่แล้ว
เป็นตัวชุบหน่อยเกต
ปั๊มยาสู้กูปั๊มยาสู้
เลีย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 
โอ้ย
ชุบต่อชุบต่อ
ตายตายตายตัวเดียวพี่
เอ้ยปิดตัวชุบ
แก้วตัวปิดตัวชุบปิดตัวชุบแล้วชุบเพื่อนปิดตัวชุบแล้วชุบเพื่อนปิดตัวชุบแล้วชุบเพื่อนเร็วๆเขามีชุบนอกวงชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
โทษโทษโทษ
เพื่อนอยู่นอกวงชุบเพื่อน
ชุบเยอะเคส
ชุบเยอะชุบเยอะปิดตัวชุบ
ช่วยเพื่อนหน่อยครับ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 เกตช่วยเพื่อนหน่อยครับช่วยเพื่อนหน่อยครับช่วยเพื่อนหน่อยครับ
สองคนสองคน
มามามาดิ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 มาไม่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 มา
ชุบเพื่อนนอกวงชุบเพื่อนนอกวงอันนี้ชุบ
พี่มาพี่มาปล่อยดิปล่อยดิมึงออกดิมึงไม่ได้พูดมึงออกดิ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 มึงไม่ได้มึงไม่ได้พูด
ตรงกล้อง
เฮ้ยมึงไม่ได้พูดมึงไม่ต้องเสือกมาดิไอ้เหี้ยเฮ้ยเป็นไรกันเนี่ยมึงไม่ค่อยพูดตอนตอนแทงสองหนึ่งวะไอ้เหี้ยกูพูดอยู่คนเดียวเลยสัตว์เสียงอย่างเงียบเสียงอย่างเงียบจะตายห่าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เสียงก็ดังอ่ะ ไอ้เหี้ย ช่วงท้ายตอนตัวท้ายชอบแย่งกันเล่นแล้วมันเสียแบบเสียฟรีเยอะเว้ย
พี่ถุงทำทำ
ส่งเสริมส่งเสริม ส่งเสริมให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
เอาเอาพี่ลิฟ
ครับ
พี่ลิฟเมื่อกี้ผมชุบเขาเหรอ ผมไม่ได้ชุบพี่เหรอ
เบิกเบิกของได้ไหม
ได้ครับได้เอาอะไร
อ่า เอ อี ดี ห้าเพนสิบสอง
เบิกไว้เลยดีกว่า
สามกระเป๋า
เออเบิกไว้เลยนะที่สองอะ
ต่อแถวต่อแถว
อะไรบ้างนะ
เพนเพนรีมัดนะเพน
ชื่อไหมพี่เมฆ